สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
ในโลกของอัญมณีมีไม่กี่สิ่งที่จะสามารถดึงดูดสายตาและความสนใจของผู้คนได้มากเท่าเพชรเม็ดใหญ่หายากหนึ่งในนั้นคือเลเซดีราโรนาเพชรขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ถูกค้นพบในบอตสวานาเมื่อปี สองพันสิบห้า ด้วยน้ำหนักมหาศาลกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย กะรัตถือเป็นเพชรดิบที่ใหญ่ที่สุดในรอบกว่าศตวรรษและใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองจากเพชรคาลินันที่ถูกค้นพบในแอฟริกาใต้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ซึ่งเพชรเม็ดนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นสมบัติล้ำค่าของธรรมชาติแต่ยังสะท้อนถึงความฝันความทะเยอทะยานและคำถามที่สังคมกำลังจับตามองว่าเพชรเม็ดนี้จะได้บ้านหลังใหม่ที่ใดกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หรือมหาเศรษฐีใดที่จะเป็นผู้ครอบครองเพชรดังกล่าว โดยหลายฝ่ายเห็นว่าเพชรเม็ดนี้ควรถูกเก็บรักษาและจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เพื่อให้สาธารณชนทั่วโลกได้มีโอกาสชื่นชมความยิ่งใหญ่ที่เปรียบเสมือนสมบัติของมวลมนุษยชาติที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังเช่นเดียวกับที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษและพิพิธภัณฑ์ชื่อดังทั่วโลกที่เก็บรักษาอัญมณีและสมบัติทางประวัติศาสตร์ไว้ ขณะที่อีกมุมหนึ่งกลับมองว่าเพชรเป็นสินทรัพย์ที่สะท้อนถึงการมีอำนาจและความมั่งคั่งจึงไม่แปลกที่จะมีมหาเศรษฐีโดยเฉพาะบรรดาชิกจากตะวันออกกลางซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องการสะสมของล้ำค่าจะสนใจครอบครองเพชรเม็ดนี้ไว้เป็นการส่วนตัว ตลาดอัญมณีระดับโลกก็ต่างจับตามองว่าการเคลื่อนไหวของเพชรเม็ดนี้ย่อมส่งผลต่อทั้งภาพลักษณ์และมูลค่าทางเศรษฐกิจเพชรไม่ใช่เพียงของสวยงามแต่ยังเป็นการลงทุนที่สามารถสร้างผลกำไรมหาศาลในอนาคต และหากถูกแปรเปลี่ยนเป็นเพชรเจียระไนเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกอาจกลายเป็นเซ็ตเพชรหายากที่มีค่ามากกว่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐอย่างไรก็ตามเรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงแค่การซื้อขายเพราะมันสะท้อนถึงคำถามทางศีลธรรมและมุมมองของสังคมเกี่ยวกับการครอบครองสมบัติธรรมชาติสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ควรเป็นของคนทั้งโลกที่จะสามารถเข้าถึงได้หรือควรเป็นสิ่งของผู้ที่มีทุนทรัพย์เพียงพอในการครอบครองไม่ว่าจะถูกนำไปประดับในห้องจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์ชื่อดังหรือถูกซ่อนอยู่ในห้องนิรภัยหรูหราแต่ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพลังและเสน่ห์ของธรรมชาติที่ยากจะมีสิ่งใดเทียบได้อีกด้วย